โอ้ม่วนได้ทุกคนเอ้ย
งอมงอมงอม
นี่นี่นะ
ดิ้นมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิไปตึกป่าเนาะทุกคน
กำลังลงห้วยเลย
ทางสิไปกันมีแต่ห้วย ฟ้าเย็นโอ๊ย เด้อเด้อโห
โอ้สดสดทุกคน
อ่า เกือบยกโล กระเทเสาหรือพ่อ
ไอ้กระเทง
ไปดีทุกคนวันนี้เรามางมเหเด้อ
เออก็ได้นะพี่เอ้ย
สิมานบ่บอบบี้ตึกนี่ บอบบี้กับบาวี่นะบอบบี้อยู่คุณ นอนกอดคอนไม้บอบบี้ <laughs> คิดเด้อค่ะ
มันอ้อแล้วตัวนี้เยอะนะ
เห็นบอบบี้ป่า
มันอ้อแล้วไปไหน สงสัยบรู้บรู้
คว้างไหมคว้างไหม ตอนนี้สาวชิมกำลังสิตึกกิลุง ทุกคน ชิมไปไปง่อยไหมนะพวก
เอาละเฮาละป่าคนตัวนึง
ตาตาบอดแล้วทันที ดาบี้มางบมึงดูดินะงบเฮิมป่าอ้อดูบี้
ก็ เอาแปลกๆเนี่ยเนี่ย เยอะเยอะเยอะ
เห็นบ่พี่
อาบี้
เยอะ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 
ตัวนี้ก็มาแล้วนะทุกคน
ป้าตัวใหญ่เด้ซิม
เราจะพาดิพี่เอ้ยจะเอากันพี่เอ้ย พาอะไรโอ๊ย
ป่าไปเลยนะ
ผ่านเอาไหม
บ่อยากคองนะฟ้าเอานะแต่จะเอาเฮ้อ
เดี๋ยวเอาไปกินเด้อ
เออ
ไม่ให้หลุดแล้วมัน
อ่ะพี่เก็บ
เดี๋ยวโต๊ะท่าน
เราก็จะเป็นคนถือแยง ป้าแยง เต็มแยงในจังมือเนาะ ย่อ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 
โซ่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 
เอา
เฮ้มา
ป้ามันต่อตะเวนเดี๋ยวเริ่มมามาก
ขวาขับเพลง
เอามาน้อยเท่านี้จ้ะ
บอบอ
แยกขนาดหัวไม่จบ คุณไว้ด้วย
เลือกการแท้นะ
ได้ยังต่อแล้วพี่ โอ้ประมาณว่าเป็น
ไปกินยาหลายเนาะ อาชีพที่เอาลงไหม
ป้าบอกอะไรบอกคลิปมานะ
ฮัลโหล
เออ ไปผ่านมาซอยครับแม่ มาแล้วแม่ไปมาเอาเลย
เอาสภาพ
ผ่อนกำลังสิควางแห่ทุกคนเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อหมานบ่
เบิ่งนำกันได้ทุกคนว่าสิถือหรือบ่ ฟังมันเลย
อันตอนหน้านี่เออ โอ้หมดได้ทุกคนเอ้ย
งอมงอมงอม
มันมาต่ำเซ็ก พี่มันมาต่ำเซ็กมันสามารถเออ
หมานบ่สองพัน
ตาแม่
นี่สองพันหมานแล้ว
สองโอ้ย ได้ตัวเดียว มาถึงสองตัวไปซ้ำตัวนึงนะทุกคน
เป็นไงบ้างพี่
บ่หมานเลยครับ
บ่หมาน โอ้ไปเบิ่งก่อน นี่หมานตัวนึงสองพันกันทุกคนเอ้ยตัวนึงเข้าไป อืมพี่มาแล้ว
ไปไหม
เอา
จับไปดูไหม
นี่ไปเบิ่งว่าพี่งมปลาพุ ได้ปลาใหญ่แล้วบอบบี้ได้ปลาใหญ่แล้วมาเบิ่งดูบอบบี้
ไม่นี่นี่
โอ้โอ๊ยตาย
ไม่ไปดู
นี่
แค่แบบว่า
อ้าพี่หมานเนาะ
มาแล้วบอบบี้ทุกคนเอ้ย
เห็นว่าวิ่งก็มา
ก็หมานแล้ว
นี่ยังมึงดูบี้ป่าบี้ยังมึงดูยังโอ้ยทุกคนหลายๆแล้ว นี่ตอนนี้สาวพันธุ์กำลังสิคว้างแห่
แพ้บอสินะ
สาวพันธุ์กำลังสิตึกแห่ตอนนี้
คิดจะเป็นบ่เห็นเนาะ ย่านปิ่งนะ ที่ลองมันก็เด้อ เห่กันยุ่งขนาดเลย
แม่จึงเยอะแล้วล่ะกับไปหาก็ต้องเลยนะมันทำมาต้องเลย
ภูเขาได้นะ ภูเขาได้นะไม่บอลมาวิ่ง
<laughs> นี่บอบบี้มาแล้วบอบบี้
มาได้หอยนะครับ
กูกูกูไม่ได้ พูดกุ้มมาได้พูดกูจะได้
โอเค
สาวพันธุ์คว้างแห่อีกแล้วทุกคน
เฮ้ย
<laughs>
จะมึงไปสิมึงฮักนะ
เฮ้ยว้าวตัวเต็งหน้า
ธรรมดา
เฮ้ย นี่
โอ้ไม้ได้พี่ตกไม้ได้เลย
นี่ได้สองตัวพูลาวา
โอ้ย
หอยไก่ตีไม้
ก็ได้ไปไหนหลายๆโตละ
ปล่อยไปกันย่าหลายเนาะไผ่เนาะ
อืม
กดได้เด้อบัดนี้
<laughs> ได้แล้วปลดไป
มานะเธอ โหดีนะ
เออ
นี่ย่อมึงดูปลานะสาวพัน
เออ
นี่ได้หลายแล้วทุกคนเอ้ย
ไปดูปะ
มาแล้วทุกคน
ไปมา มาสู้แล้วก็สู้แล้วแล้วมันก็โดนละ
บี้ บี้ย่อมึงดูให้ นี่บอบบี้มาดีแล้ว
จับอยู่
นี่มาแล้วทุกคน
ย่านงูหอย
จับอยู่
หยุดเจอหอนนี่
มาออก เอาตัวนี้กันดีกว่าป่าด้วยกันนั่นแหละ
บอบบี้กับสาวพันธุ์กำลังจกปลา
ห่างมั้ง
เต็งหูไหม
นะ นี่นะ
บอบบี้มาแล้วมาใส่ โอ้ยเอาบี้เอาไปเลิกแว่
เหมือนแบบ
ได้บอกได้บอก
นี่สาวพันธุ์เห็นปลาทุกคนเลย
ไปเชื่อเรา
นี่นี่นะ
บี้มาแล้วมาแล้ว เขาแต่หมู่เหมือน มันงบไปด้วยปีกัน
เห็นบอบบี้
ไปแล้วไปไหน
เออเออมือละ
นะ นั่นไง
ได้แบบคู่กันพี่ไป อยู่แถวนี้เนาะป่า
นี่คนหมาน
มาละ
อุ้ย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 
ไอ้ชอเด็ดไหมเอ็ดกลมเอ็ดนิกข้าวหอม
พอเด็ดไม่ได้อยู่นะ นี่สาวพันหมานแล้วทุกคน
มาเลยเด้อหักกับตอนนี้ตอนแรก
ไปโอะไรไป ว่ามีได้ ได้ได้ได้ไป
ตัดสินในบุลงน้ำเลย
อันยัดเป๊ะ
ไล่ชดแต่เยอะนั้นผ่านมาแล้ว ชั่วโมงผ่าน
สาวพันน้ำมันให้เราจะเปล่า นี่ให้เบิ่งก็คือ
อืมเห็นบ่
ก็
หน้ากระตินี่พร้อม
นี่อยู่คู่อยู่เหรอ
เห็นหน้าอยู่ สภาพมันเป็นแต่เบิ้งเลย
นี่อยู่คู่ก็ได้หลายคนเพราะมันมีน้ำมันคือกูได้หลาย ไอ้จิ้มมันก็ได้หลายเนาะสาวพัน
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ตึกปลาขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วก็สิมาเผาปลากิน
ฟ้าเฮ้ยฟ้าเฮ้ยไปยุ่งแปลวไฟเท่าไหร่มันรอดไปได้
กับบรรยากาศหนาวๆ
ผมยุ่งนะว่ะ
เออยุ่งไปเรื่อยมันร้อนดอก
หนาวเด้แรงสักแห้งเหรอครับ แต่ละเมาบ่เนาะ
พ่อนะ เมาแล้วลงตัว น่านะเนาะ น่า
บ่มือแรงบ่อาบน้ำก็ยาน่ะ
ว้างามเด้ผู้สาว หนาวบ่อีล่ะ
ฮะ
หนาวบ่
เราเจฟันเพิ่นฮะ
นำมานั่งทางพี่
มานะทางลุมปีนั่งมาละพอได้
มันมือเอาเกิดเลยเนาะ
ยังเอาก็ได้
ย่า
รุนมดเห็น
มึงนี่เขาเอ้ยสวนมันใช่เนาะยาเด้
เสร็จแล้วนะมันจนมันเขาเอาบ่อยเขาไม่ได้ปูโทซ้ำปูโทอ้อมรอบนี้เลยมันนะ
เออ
ยากขึ้น
ไม่เลยยาเลย
เขาผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะผู้เฮ็ด
เขาบ่ไหนเฮ็ดเนาะ
อืม
สวยมากครับ
เนี่ยนะ
ทำมาเหรอ
อ๋อส่วน
เมื่อเราคือบดีนะนี่ฮะ
ส่วนมันปีกาย
มันจะเราถึงยาปะนี่ก็
ไปบ้านตัวเพิ่มคุณมาแรงอ่ะ
น่าเคยจ่างเหรอพัน สมมอย
สาวหลายได้แสน
แซ่บ
บ่ได้เข้าซ้ำเนาะ
เออมันเข้าฟ้าจำเกิดเนาะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เกี่ยวกับบ่มี
เฮ้ยพี่
อย่าบอกจะดี
เนี่ย
เมื่อพร้อมเมื่อบ่ป่านะ
เมื่อรถแหละ
เอามือรถเยอะมือละ
เมื่อพร้อมบ่บี้
บ่ได้
ยืมมือแล้วจะคำไม่ไปทุกคน
เอาอย่างให้มึง
มดมดกันอยู่ดอก
บ่
ป้าเพิ่มมือนะป้าเท่า
มดบ่
บ่
เออเปิดก่อน
ป้าหำผู้นั้นป้า
เมิดเมิด
อืมจบ
อ๋อเหยียบ
ดูว่าเข่าบนนั้นน่ะ
ปีนผาก็ได้
เมิดกันอยู่แล้ว
มดกันอยู่ดอกมือรถ
แล้วมือจะได้ป่าน่ะ
โอ้น่าน่า
อืม
อืมแซ่บแล้วแบบนี้สิ
นี่ตกที่ดิน พวกเขาน่ะ
เข้ามืดแล้วพอ
เข้าเข้าเข่ามือจะได้ดี
ปูเลย
ไหวแล้วกินข้าวป้อนคือ
มะขามปอน
นี่อะไร
มะขามปลอม
อืม
กินแบบบ่มีข้าวเนาะ
จำกือนี่แหละ
กินปลาจ้ำเกลือ
วิ่งมือนะ
กือเว้นเข้า
กือมันเข้า อ๋อเห็นนะ
พาสาวนี่ไปปั่นสบายดี
รูนหมด
อะไร
ตัวตึงเขาปิดหลังใช่ มาเพิ่มไปยังไง
มาขามปลอมตรงนี้ ค่ะว่าน
เรียกปันโพสไม่ได้แรง ไม่พูด
ไม่
ที่เริ่มได้
เออตอนที่เราได้ไปที่ย่านเลยเราจักเลยยัง
เอาจะได้ไปไปที่สาม
ไปถึงแบบ
ตอนนี้เราก็ตึกป่าแล้วแล้วเนาะเราก็กำลังสีพากันมือ
เราวิ่งเรื่องสตาร์ตลอดค่ะ
ฮะ
เราวิ่งเรื่องสตาร์ตลอดเลย
หมด ไป ค่อยๆเด้อยานยาน
เราขุน
เออ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วเนาะ คน สิได้จบคลิปลงไปแล้วเด้อฝากติดตาม ฝากติดตามเด้อ
ไปหาทำพวกหมดเลยนะ